หน้าฝนนี้ไม่ต้องกลัว พร้อมลุยไปกับ BMW X3 30e M Sport LCI สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection นะคะ พบกับ RI Review ค่ะ ที่นี่ Europa Motor Premium Selection ราชพฤกษ์นะคะ ศูนย์รวมรถ BMW และ Mini Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ค่ะว่าเดือนนี้เราพิเศษมาก ๆ เลย เรามีรถในสต็อกให้คุณได้เลือกมากถึง 70 คันเลยนะคะ แล้วมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษด้วย Europa Mid Year Sale นะคะ จองและออกรถภายในเดือนกรกฎาคมรับส่วนลดเลย 100,000 บาทค่ะ ความพิเศษแบบนี้ค่ะทำให้ตอนนี้นะคะผ่านมาประมาณ 10 กว่าวันนะคะ รถถูกจองไปมากถึงเกือบ 40 คันแล้วค่ะ พูดจริงไม่ได้โม้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแคมเปญเราแรงมากๆเลย ตอนนี้ในสต็อกก็ยังมีรถให้ได้เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้อาอายจะมาแนะนำรถที่เหมาะกับสายลุยในช่วงหน้าฝนแบบนี้ คือรถ BMW X Series นั่นเองค่ะ เรามีให้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นเริ่มต้นอย่าง X1 นะคะ ไปจนถึงรุ่นใหญ่สุดอย่าง X7 นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นไซส์กลางค่ะ นี่คือ BMW X3 ตอนนี้ในสต็อกเรามีให้เลือก 2 คันนะคะ เป็นรถ X3 Plug-in Hybrid ค่ะ และคันที่จะมาให้ชมกันวันนี้ค่ะ คือ X3 30e M Sport LCI ค่ะ รถปี 2022 คันนี้เนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าโล มาพร้อมกับ BSI 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 โล Warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ สิ้นสุดเดือน 6 ปี 2027 ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษมากเลยนะคะ ราคาเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้น ราคาดีไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมจองและออกรถภายในกรกฎาคมนี้นะคะ รับส่วนลด 100,000 บาท ราคาเหลือเพียง 2,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอค่ะ ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับ BMW Leasing ค่ะ จะได้รับฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี แล้วก็ฟรีกล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะ BMW เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะคะ มูลค่าประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ ฟรีไปเลยค่ะ โอ้โห คุ้มมากทั้งรถทั้งแถมจัดเต็มนะคะ ใครที่มีรุ่นที่สนใจอยู่ต้องไวเลยนะคะ โดยเฉพาะ BMW X3 นะ วันนี้นำมาให้ได้ชมกันแล้วนะคะ คันนี้เขาสีพิเศษมากเลย เป็นสีเทานมด้วย ใครชอบสีนี้นะคะ ก็ต้องรีบติดต่อทักไลน์มาจองกันได้เลยนะคะ หรือมาชมรถจริงที่นี่ Europa Motor ราชพฤกษ์ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่า X3 30e M Sport LCI คันนี้มีออปชันอะไรก็ไปรับชมรีวิวกันได้เลยค่ะ BMW X3 30e M Sport LCI คันนี้นะคะ สีพิเศษมากเป็นสีเทานมค่ะ ใครที่กำลังตามหาสีนี้อยู่บอกเลยว่าต้องไวนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์ 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo นะคะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 252 แรงม้า และยังมาพร้อมกับ Extra Boost นะคะ ที่ช่วยทำให้พละกำลังของรถเนี่ยเพิ่มเป็นถึง 292 แรงม้าเลยล่ะค่ะ และคันนี้นะคะก็เป็นรถ X-Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะสำหรับการขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตรนะคะสำหรับใครที่ใช้รถขับขี่ในเมืองนะคะขับไปทำงานหรือขับไปรับส่งลูกที่โรงเรียน ระยะทางไม่ไกลมาก สามารถเลือกใช้โหมดไฟฟ้าล้วนได้เลยค่ะ และความเร็วสูงสุดในโหมดไฟฟ้าล้วนนะคะทำได้อยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ดีไซน์ภายนอกค่ะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่สีดำนะคะ มีกล้อง 360 องศาไฟหน้า Adaptive LED ค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ จะได้ล้ออลลอย M Double Spoke ขนาด 20 นิ้ว และได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ดีไซน์ด้านข้างค่ะ สปอร์ตเท่ แต่งขอบประตูขอบหน้าต่างด้วยสีดำ Black High Gloss นะคะ ดีไซน์ส่วนท้ายค่ะ โดดเด่นด้วยไฟท้าย 3 มิตินะคะ แต่งชุดแต่ง M Sport ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ภายในด้วยความที่เป็นรถ X Series ก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้าง ใส่ของได้เยอะ พับเบาะเพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ได้อีกนะคะ ใส่ถุงกอล์ฟก็ได้ค่ะ ภายในของรถ BMW X3 ค่ะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังแท้ Vernasca สีน้ำตาลนะคะ ถึงดีไซน์ภายในจะมีความสปอร์ต แต่ก็ยังมีความหรูหราค่ะ แผงคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งที่บริเวณประตูด้วยไฟ Ambient Light นะคะ แล้วก็วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ พวงมาลัย multifunction M Sport 3 ก้านนะคะ ฝั่งขวาควบคุม Entertainment ฝั่งซ้ายควบคุม Cruise Control ค่ะ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ค่ะ เป็นแบบ Live Cockpit Professional เปลี่ยนธีมตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกนะคะ และมี Head Up Display มาให้ด้วยค่ะ จอกลางขนาดใหญ่ 10.25 นิ้ว ควบคุมการใช้งานผ่านการทัชสกรีน และควบคุมผ่านการสั่งงานด้วยมือ การสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ค่ะ อำนวยความสะดวกนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย และมี Navigation ให้ สำหรับโหมดการขับขี่ค่ะ มีให้เลือกหลายโหมดเลยนะคะ มีโหมด Electric ค่ะ โหมดไฮบริด โหมดสปอร์ตที่มาพร้อมกับ Extra Boost นะคะ และโหมด Battery Control ค่ะ และคันนี้มีกล้อง 360 องศาก็สามารถมองภาพได้รอบคันเลยนะคะ มีระบบช่วยจอดด้วย และเดินทางปลอดภัยด้วย Driving Assistant ค่ะสำหรับแอร์นะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบ 3 Zone นะคะ ด้านหน้า Dual Zone แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้ ด้านหลังมีแอร์ให้นะคะ ปรับอุณหภูมิได้เช่นเดียวกัน ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายเลย มีพื้นที่กว้างมาก ด้านข้างบริเวณประตูทั้งสองข้างจะมีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนจะมาพร้อมกับหลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะคะ บานใหญ่เลยชมวิวด้านนอกได้ แล้วก็เดินทางไกลก็ฟังเพลงเพราะด้วยชุดเครื่องเสียงลำโพงรอบทิศทาง Harman Kardon ค่ะ และนี่ก็คือรีวิวรถ BMW X3 30e M Sport LCI ค่ะ ราคาพิเศษเลยสีเทานมคันนี้นะคะ ราคาเพียง 2,290,000 บาท และพิเศษมากเลย Europa Mid Year Sale ค่ะ จองและออกรถภายในเดือนกรกฎาคมนี้ รับส่วนลดเลย 100,000 บาทนะคะ ราคาเหลือเพียง 2,190,000 บาทเท่านั้น ราคาดีราคาพิเศษแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลย X3 30e M Sport นะคะ เรายังมีให้เลือกอีกหนึ่งคันด้วยนะ ถ้าสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางไลน์กันมาก่อนได้ หรือมาชมรถจริงที่นี่ Europa Motor ราชพฤกษ์นะคะ ถ้าสนใจบอกแล้วนะ รถ BMW ของเราไปเร็วมากนะคะ ผ่านมา 10 กว่าวันจองไปเกือบ 40 คันแล้ว มีรุ่นไหนสนใจก็ต้องรีบตัดสินใจแล้วค่ะ โปรดีแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ และหากคุณผู้ชมชอบรถ BMW นะคะ ฝากติดตามโซเชียลมีเดียของ Europa Motor ทาง Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถสวยๆ มารีวิวให้ได้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ วันนี้อ้ายขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ